อันที่สองเรียกว่า ฟังก์ชันกำลังสองชื่อนี้เลยนะฟังก์ชันกำลังสอง กำลังสอง หรือที่เรียกว่ากราฟพารา อันจำได้ไหมเราชอบนะเรื่องเนี้ย <laughs> เราไหนวะ กราฟพารา ที่ต้องจำให้ได้นะเราต้องจำสมการพาราหรือจะเรียกว่าสมการของฟังก์ชันกำลังสองก็ได้มันจะอยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx แล้วก็บวก c อันนี้คือสมการพารา สังเกตว่า x จะกำลังสองมันจะไม่เหมือนกับกราฟเส้นตรงกราฟเส้นตรงนี้ x กับ y กำลังหนึ่งหมดเลยทันไหมจำให้ดีนะ ในเรื่องฟังก์ชันเราจะเรียนแค่หงายกับคว่ำ จะมีแค่หงายกับคว่ำ ถ้าหงายนี่ดูไงนะ หน้า x กำลังสองที่ชื่อว่า a เป็นบวก แล้วก็ถ้าคว่ำหน้า x กำลังสองที่ a อาจจะเป็นลบ คุ้นๆลางๆเนาะลางๆเนาะ ทีนี้หลักๆจุดเนี่ยไม่ว่าจะหงายหรือคว่ำอ่ะ มันจะสนใจคือจุดเดียวคือจุดที่พี่กากบาท ทั้งสองอันเลย แล้วพี่ให้ชื่อ x กับ y ทั้งสองอันเลยนะเพราะว่าสูตรที่ใช้เหมือนกัน ให้ชื่อว่า x กับ y ทีนี้มันมีชื่อ ตอนนี้นะ เรียกได้3ชื่อ ชื่อแรกเป็นจุดยอด จุดต่ำสุด แล้วก็จุด วกกลับ คือไม่รู้ว่าเขาจะถามชื่อไหนแต่ว่าออกแน่ๆปีละ 2-3 ข้อออกแน่ๆ จำให้หมดเลย อันบนก็เหมือนกันอันนี้นะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด3ชื่อ ก็จุดยอด แต่ที่พี่ไม่พอแล้ว จดตรงนี้แล้วกัน ก็จะเป็นจุดยอด แล้วก็จุดอะไรนะสูงสุด แล้วค่อยจุดวกกลับ จุดยอดสูงสุดแล้วก็จุดวกกลับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดเนี่ยค่า x ที่ได้ x ที่หาสูตรเดียวกันเนี่ยค่า x ตรงนี้ คนละสูตรหรือสูตรเดียวกัน สูตรเดียวกัน สูตรที่ได้จะเป็น x เท่ากับลบ b ส่วน 2a b นี่มาจากสัมประสิทธิ์หน้า x นะมันจะเป็นตัวเลขหน้า x a ก็มาจากตัวเลขหน้า x กำลังสอง ทีนี้ y พี่ว่าไม่ต้องจำสูตรพอเราได้ค่า x ที่จุดยอดและเราอยากได้ y ที่จุดยอดก็เอา x ไปทำอะไรนะเอา x ไปแทนในสมการ ถ้าเอา x ที่จุดยอดไปแทน y ที่ออกมาก็ต้องเป็น y ที่จุดยอดด้วย จะได้ไม่ต้องจำเพิ่ม จำแค่อันเดียวลบ b ส่วน 2a จุดยอดของพารา ซึ่งจุดยอดเราใช้เป็นพิกัด x y สูตรว่ายังไงนะ เราต้องหาใครก่อนนะ หา x ก่อนมันจะเป็นลบ b ส่วน 2a a เนี่ยคือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองซึ่งถ้ามันไม่มีตัวเลข a เป็นเลข1เอาแล้ว b อ่ะ b คือตัวเลขหน้า x เป็นลบ10เอาเครื่องหมายมาด้วยนะเป็นลบ10แล้วก็แทนเข้าไป เราจะได้ลบ b b เป็นลบ10เดี๋ยวมาเจอลบข้างหน้าพี่เขียนลบลบ10อย่างนี้นะ และหารด้วย 2a a ที่ได้เป็นเลข1มันก็เลยเป็นบวก10หารด้วย2ก็เลยได้5อ๋อมีอยู่2ช้อยที่ x เป็น5ไม่3ก็4แต่คำว่าจุดยอดนอกจาก x คำว่าจุดอ่ะมันก็ต้องหา y ด้วยถูกไหม เราก็เอา x ที่ได้ยังไงนะ x ที่เป็น5เนี่ย ไปแทนที่สมการก้อนเนี้ย แทนในเนี้ย ซึ่งพอเอา x ที่จุดยอดไปแทน y ที่ออกมาก็ต้องเป็น y ที่จุดยอดด้วย เราก็จะได้ y เท่ากับ เอา5ไปยกกำลัง2ทันพี่ไหมได้20เท่าไหร่นะ25แล้วก็ลบกับแทน x เป็น5คูณ10เป็นลบ50แล้วก็บวก31 25กับลบ50เป็นลบ25แล้วบวก31ได้บวกเท่าไหร่ บวก6เพราะฉะนั้นจุดยอด เราจะตอบ5กับ6ถ้าถามว่าหงายหรือคว่ำสมมติเขาถาม กราฟหงายเพราะว่า a มันเป็นบวกไง ถ้าวาดเก็บไว้ด้วยนะก็เป็นลักษณะนี้ จุดยอดก็5กับ6